นักวิจัยพบว่าคนเราอยากจะออกกำลังกายหรือไม่อยากออกกำลังกายนั้นอาจจะมาจากแบคทีเรียในลำไส้นะครับ งานวิจัยล่าสุดนี้ถูกตีพิมพ์ในวารสารที่ชื่อว่า Nature นะครับเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมานี้เอง ซึ่งบอกว่าแบคทีเรียในลำไส้มีผลต่อแรงจูงใจในการออกกำลังกายด้วย นอกเหนือจากสภาพอากาศ และก็อิทธิพลทางจิตใจ ขณะที่พันธุกรรมเนี่ยมีส่วนน้อยมากต่อการออกกำลังกายนะครับ โดยนักวิจัยให้หนูทดลองที่ได้รับยาปฏิชีวนะหรือว่า antibiotics หรือว่ายาฆ่าเชื้อนะครับ ออกกำลังกายเทียบกับหนูที่ไม่ได้รับยา antibiotics ปรากฏว่าหนูที่ไม่ได้ยาเนี่ยออกกำลังกายได้นานกว่า อึดกว่า โดยเชื้อแบคทีเรียในลำไส้ที่มีผลต่อการออกกำลังกายก็คือแบคทีเรียสองกลุ่มนี้ครับกลุ่มแรกอย่างเช่น Eubacterium rectale กลุ่มที่สองอย่างเช่น Coprococcus eutectus ส่วนสาเหตุที่แบคทีเรียในลำไส้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความอยากหรือไม่อยากออกกำลังกายเนี่ยนะครับ ก็เพราะว่าเมื่อเราออกกำลังกาย สมองจะหลั่งสารที่ชื่อว่าโดพามีน ซึ่งทำให้มีความสุขแล้วก็เสพติดการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันก็จะมีเอนไซม์อีกตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า โมโนเอมีนออกซิเดส หรือว่า เอ็ม เอ โอ ที่ทำหน้าที่สลายโดพามีนอยู่ด้วยแต่ว่าแบคทีเรียในลำไส้สองกลุ่มนี้แหละครับที่จะไปสร้างสารที่ทำให้ เอ็ม เอ โอ นั้นลดลงไป ผลก็คือโดพามีนเนี่ยถูกสลายน้อยลงไปด้วย เราก็เลยยังมีความอยากออกกำลังกายอยู่นานขึ้นแล้วก็มากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นเราควรจะต้องหลีกเลี่ยงยาปฏิชีวนะหรือว่ายาฆ่าเชื้อนะครับซึ่งจะไปทำลายสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ของเราเอง และเราก็จะสามารถที่จะรักษาความอยากออกกำลังกายได้นานๆครับ